โอ้เหมือนเหมือนเต้นเลย มากเลยนะ
จะบอกว่าเผือกทอดอะปกติมีชิ้นเดียวต้องค่อยๆกิน
สวัสดีค่ะใบไม้นะคะใบไม้เป็นลูกครึ่งไต้หวันค่ะ วันนี้มีแขกรับเชิญค่ะ
เย้
เย
เอลี่ค่ะ
้ วันนี้เราจะมาลองชิมอาหารที่คนไทยแนะนำที่ตรงไหนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่
Chinatown
ใช่อยู่ที่เยาวราชเย
เย้เยาวราชจริงๆอยู่ที่นู่นนะ
้ เออจริงเหรอ อ๋ออยู่นู้น
Go go go
อ๋อสวัสดีครับฮะ เปิดแล้ว เปิดแล้วครับ เปิดนานแล้ว สามอาทิตย์ได้แล้วครับ
ร้านแรกเรามากินเ饺子一六八ค่ะ
โอ้ดีดีดี
อันนี้เราก็ดึงเป็นเส้นสดทำใหม่สดทุกวันเลยครับ
โอ้
อันนี้เป็นเส้นทำบะหมี่เหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้เขาเป็นเมน
เดี๋ยวเราจะกินอันนี้
ู
จะทำเป็นผัดแห้งก็ได้หรือจะทำของคุณไม่ใช่แต้จิ๋วใช่ไหม
อ๋อบะหมี่อันนี้ค่ะ
เออเราเป็นคนไต้หวันแต่ว่าพูดภาษา
อ๋อเป็นฮกเกี้ยน
ฮกเกี้ยนใช่
อ่า
จะเปิง
เจียเปิงชำตอแล้ว
ยัง ใช่ค่ะ
เส้นหมี่ยืดหยุ่นได้ดีเลยค่ะ
ได้ครับ
โอ้เหมือนเหมือนเต้นเลย
เห็นว่าเขาทำเกี๊ยวเองอ่ะเขาทำแป้งอ่ะ
โอ้ใช่เขาทำแป้งเองด้วย แล้วก็บะหมี่ก็ทำแป้งเองด้วยนะ
ใช่
วันนี้เราต้องกินอาหารเยอะๆด้วยนะเราต้องลองท้องอ่ะ
เยอะมาก
ท้องต้องลอง มีช่องว่างให้เราใส่
ใช่ แล้วถ้ามีเพื่อนๆแนะนำว่ามีอาหารอะไรอร่อยแล้วจำเป็นต้องไปต้องชิมแน่ๆ
ใช่ ค่ะ ใช่
ขอขอ
แนะนำด้วย คอมเมนต์ด้วยนะ
เจ้าของแนะนำ
จีนด้วยนะ ตอนนี้เรามาชิมเกี๊ยวซ่านะคะ水饺
水饺
水饺
อืม
อืม
อร่อย
กัดลงไปแล้วเขามีน้ำนะ น้ำออกมาจากเกี๊ยวซ่า
อืม
อืม
ของอันนี้คือน่าจะรสชาติเหมือนกัน
อืมน่ารสชาติเหมือนกัน
แต่ว่าสาหร่ายอ่ะอร่อยอร่อยดี
ลองชิมดู อืม อร่อยนะ เปรี้ยวๆด้วยเผ็ดๆนิดหน่อย
ใช่ค่ะโอ้อืม
เป็นไงบ้างนะ อ๋อ
จริงๆแป้งนี้คือคุณไต้หวันชอบแป้งคิวๆนิดหน่อย
ค่ะ โอ้คิวคิวเด้งเด้ง
เด้งๆแต่
นุ่ม
แต่ว่าแป้งรสชาติหวานนิดหน่อย
ๆ อ๋อ รสชาติหวาน
ใช่ค่ะคุณไทยน่าจะชอบ
นุ่มๆนะ นุ่มๆ เด้งๆด้วย
แต่รสชาติไตไหมชอบไหม
ชอบมันเข้มข้นอ่ะ เข้มข้น
อืมแล้วก็อันเนี้ยคือน้ำเก๊กฮวยที่เอลิสั่ง
น้ำแกงฮวย
ภาษาจีนเรียกว่า菊花茶
菊花茶
ที่คลิปที่แล้วเราก็เคยส่องอ่ะ
ค่ะ ใช
菊花茶ถ้าเพื่อนๆอยากดูว่าตอนคลิปนั้นเรากินอะไรก็
่ อืม กดตรงนี้
ที่นี่
โอ้ยร้อนมากเลยนะ
因为它的它的水饺里面它有写说它是饺辣
กะหล่ำปีอยู่ข้างล่าง แล้วก็มีมะเขือเทศตรงนี้ด้วย
ใช่
โง่ตั้งใจแต่งด้วยนะเปรี้ยวๆค่ะลั่น
不要不要不要拍拍
拜拜。
拜拜，谢谢。
บ๊ายบาย
มามีแห้งเป็นแอนดอฟ
ใช่แล้วก็มีลูกชิ้นอันนี้คือเผือกทอด
เผือกทอดไม่ใช่หอยจ๊อกอ่ะ
ไม่ใช่
ลูกชิ้น
เออ ลูกชิ้นปลาเจ้าเก่า
ปลา เจ้าเก่า
对
老店เจ้าเก่าใช่ไหม
对老店เจ้าเก่า
อ๋อ 鱼丸老店
อืม鱼丸老店ไม่มีสาขา
ใช่อ๋อไม่มีสาขาด้วยเหรอ
对ไม่มีสาขา意思就是只有这一间店
<laughs> เก่งมาก ร้านเดียว
โอ้ร้านเดียว
没有分店
อืม没有分店แล้วก็วันนี้เราเมื่อกี้เรากินอันนี้บะหมี่แห้งเมื่อกี้กินไปแล้ว
ใช่ค่ะ มามีแห้งใช่
ที่ช่องเอนลี่
อืม
แล้วก็ตอนนี้อ่ะเราจะมาลองชิมเย็นตาโฟ
เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟแห้งนะอันนี้
กินเลย
อืม
แข็งนิดนึง
กรอบมากอืมมินินก็ก็คำใหญ่นะกรอบมากเลยนะ
เมื่อกี้จะบอกว่าเผือกทอดอะปกติมีชิ้นเดียวต้องค่อยๆกิน
อ๋อต้อง
ใบไม้กินทีเดียว
กินแบบรักษาใช่ไหมรักษากิน
ใช่อันนี้เรียกว่าหือกล้วย
เหอกล้วยค่ะอะไร
ก็คือลูกชิ้นทอดมันจะเป็นยาวๆอย่างเงี้ย
โอ้ลูกชิ้นเอาไปทอดโอ้
อ๋อเออใช่โอเด้งอ่ะโฮโก้ เข้าใจเหมือนโอเด้งที่ไต้หวันอ่ะชีวิตโอเด้ง
อ๋อ
那种感觉
มันไม่มีคำภาษาจีนนะ
ใช่ ไม่มีภาษาจีน
คือคำว่าหือกล้วยเขาบอกว่ามาจากภาษาจีนแต่ไม่มีตัวเขียนภาษาจีนว่าเขียน
เข้าใจ โ
อื
ยังไง
ม
ห
เลยไม่รู้ว่ามาจากไหน
ถ้าถ้าเพื่อนเพื่อนรู้ก็ขอใช่ค่ะอธิบายให้หน่อยจริงๆไม่รู้
อ๋อ คอมเมนต์ด้วยนะ อื
<laughs> แล้วไอริชินแล้วนะ
ม ค่ะ
อ๋อ
อันเนี้ยมีอีกชิ้นหนึ่ง
อืม
เป็นไงบ้าง
ใบไม้กินดิกินอันเนี้ยเหมือนกัน
อร่อยนะ
อร่อย อร่อยจริง
อร่อยเหรอ
ว่าคนไทยกินอาหารทอดเก่งมากทอดเก่งคนไทยทอดเก่งจริงๆใช่
อืมมีสีแดงๆแบบที่เขาใส่ซอสด้วยกันเพราะปกติเรากินเป็นน้ำอันนี้เป็นแห้ง
ใช่ อันนี้คือแอนดาวโฟ
ใช่
ซอสแอนดาวโฟ
แห้ง
อืมอืมรู้สึกแห้งอร่อยกว่านะเพราะว่ามันเข้มข้น
อืม อืมอร่อยจริงๆอ่ะ
อืมตอนนี้เราอยู่ร้านน้ำเต้าหู้ค่ะเย้
เย้ น้ำเต้าหู้คือจริงๆอ่ะเป็นเพื่อนเพื่อนทุกคนอยู่ไต้หวันแนะนำ
ค่ะ โอ้ โอ้เป็นร้านใหม่นะเหมือนเป็นร้านใหม่
ใช่ จริงเหรอ
ใช
จริงๆคือร้านเก่าแล้ว
่ ร้านเก่าแล้วเหรอโอ้เขาแต่งสวยนะ
ลาย ใช่ใช่ใช่แล้วแต่งสวยมากแล้วก็ที่เนี่ยคือ
ค่ะ ค่ะ
แบบมีรูปนี้ใช่ไหมคะรูปนี้
ใช่ค่ะมีลูกโอ
คือ้เจ้าของอ่ะน่าจะเป็นหลายปีที่แล้วอ่ะ
โอ
Gen Gen หนึ่ง
้
Generation หนึ่ง 第一代的时候ขายที่ถนน
โอ้ อ๋อ
ใช่แล้วก็สุดท้ายมีเงินแล้วก็เปิดร้านที่นี่
เปิดร้านอ๋อมีเรื่องเล่าด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็เราดูเมนูไหม
ได้อิงว่านะได้อิงว่า
ค่ะได้จริงว่าเมื่อกี้เราซื้อปลาท่องโกะแล้ว
ใช่ค่ะเมื่อกี้เราซื้อปลาปลาต้องโก
ปลาท่องโกะ
ปลาต้องโกน่ากินมากเลย
ปลาท่องโกะน่ากินนะมีซอสด้วยซอสใบเตยใช่ไหมคะ
ใช่ ต่อไปเลย
สังขยา
สังขยาใช่
สังขยา
ให้ไต้หวันกินปลาต้องโกะอ่ะไม่มีคนจิ้มน้ำจิ้มเป็นหวานหวานไม่มีใช่ค่ะเพราะว่าปลาต้องโกะสำหรับเราคืออาหารเค็มอ่ะ
จิ้มเรากินเปล่าๆใช่ ใช
ไม่ใช่อาหารหวานไม่ใช่ขนมหวานก็เลยเอ๊ะครั้งแรกมาที่นี่จิ้มสังขยาแล้วซิ่งครีมอ่ะ
่ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
รู้สึกแปลกแปลกมาก
อ๋อถ้าเราเราจะกินแยกเราจะเราจะอันนี้กินกินแล้วก็อันนี้กิน
จริง แต่ว่าจริงๆอ่ะหลังจากกินแล้วอ่ะเอลลี่เคยกินใช่ไหมคะเอลลี่กินแล้วรู้สึกอ๋อจิ้มสังขยาก็อร่อยดี
ค่ะ ใช่ ใช่อร่อยดีมีซอสด้วยไหม
ใช่อร่อยดีให้มีซอส
ไม่มันด้วยนะ
เอลลี่ชิมแล้ว
ใช่ที่ไทยจะไม่ค่อยมันเท่าไหร่
ใช่ เมนูนี้มีหลายๆมีเต้าหวยเต้าหวยที่อันเนี้ยมันจะเต้าหวย
มันมีหลายอย่างมากเลยนะอันนี้น่าสนใจแต่เต้าหวยที่ไต้หวันเราจะเป็นแบบหวานที่ไทยจะเป็นใส่ขิงจะไม่ค่อยเหมือนกัน
ใช่ ใช่ ใส่น้ำขิงอ่ะไม่ไม่รู้เหมือนกันนะทำไมที่นี่ใส่น้ำขิง
ค่ะ น่าจะเป็นแบบสไตล์อะสไตล์ไม่เหมือนกัน
สไตล์เต้โจใช่ไหมแล้วก็อันเนี้ยอร่อยอ่ะ
อ๋อ ค่ะ ชอบกินบัวลอยนะไส้จะเยอะๆด้วย
บัวลอยเอลลี่ใช่อันนี้คือเต้าเต้าหวยเย็น
อันนี้ ใส่เครื่องปรุงได้ด้วยนะน้ำตาลน้ำตาลแดงกับน้ำตาลอะไรนะคะน้ำตาล
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทราย
ทราย
ไม่ชิม
น้ำตาลแดง
ใส่เลยเหรอ
ชิม
ใบไม้ตรงนี้ลง
เอ๊ะก็หอมดีนะ
หอมดีหอมมากเลย
หอมดีจืดๆหอมดีวันนี้เรามาเดินเที่ยวไชน่าทาวน์มากินข้าวที่นี่โอ้อิ่มมากเลย
ใช่ มากมากจริง
ใช่โอเคค่ะคลิปเราก็ถึงตรงนี้นะคะ
ๆค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเราด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะเจอกันนะคะเจอกันใหม่นะคะ
แล้วเจอกันคราวหน้าค่ะ 再见。
再见。